ยังมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจย้อนหลังกลับไปได้อีกมากมายจริงๆครับ สำหรับประเทศจีนที่มีอาณาจักรกว้างใหญ่จนเพียงแค่ สาม เดือนแรกของปีนี้ เราก็พบว่ามีสิ่งที่นักโบราณคดีค้นพบเพิ่มเติมได้อีกหลายอย่าง ซึ่งก็น่าตื่นเต้นและน่าประหลาดใจหลายอย่างเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นซากโบราณทางวัฒนธรรม หลุมฝังศพโบราณ ระบบจัดการน้ำที่สื่อถึงภูมิปัญญาชั้นสูงในอดีต หรือแม้กระทั่งซากฟอสซิลที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านปีติดตามทั้งหมดนี้ได้ในคลิปนี้ครับ หนึ่ง ชุมชนเมืองหินในซานซี อายุ สี่พัน ปี ที่บริเวณสถานขุดค้นปี้ชุนในมณฑลซานซีทางตอนเหนือของจีน ได้มีการค้นพบชุมชนเมืองหินที่มีอายุถึง สี่พัน ปีซึ่งเป็นชุมชนเมืองขนาดใหญ่จากยุคหลงซาน โดยเป็นช่วงเวลาที่มีการพัฒนาสูงสุดของศิลปะและวัฒนธรรมของจีนโบราณ ชุมชนเมืองนี้มีกำแพงเมืองสองชั้น และระบบป้องกันเมือง ครอบคลุมพื้นที่ถึง เจ็ดจุดห้า แสนตารางเมตร ตั้งอยู่ที่จุดที่แม่น้ำเหลืองและแม่น้ำเวยเฟินไหลมาบรรจบกัน หมู่บ้านปีชุนที่อยู่ใกล้เคียงเป็นจุดที่มีความสำคัญในสมัยหลงซาน ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้เรารู้จักวิวัฒนาการด้านสถาปัตยกรรมและประวัติศาสตร์ของจีนโบราณได้มากขึ้น สอง ซากโบราณวัฒนธรรมหลงซาน อายุ สี่พัน ปี มีรายงานว่าทีมโบราณคดีในเมืองจือโป๋ มณฑลซานตงทางตะวันออกของจีน ได้ค้นพบซากโบราณที่มีอายุมากกว่า สี่พัน ปี บริเวณที่รายงานว่าเป็นซากเกาหนาน ซึ่งอยู่ในพื้นที่ก่อสร้างในตำบลฝางเจิ้น เขตจางเตี้ยน ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ สองหมื่น ตารางเมตรการขุดค้นซากเกาหนานได้เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา โดยทีมโบราณคดีได้ค้นพบเจอวัตถุโบราณทำจากดินเผาจำนวนหนึ่ง ที่ประกอบด้วยอุปกรณ์ประกอบอาหารทำจากดินเผา โดยมีลักษณะเหมือนกับวัตถุโบราณที่มีต้นกำเนิดจากวัฒนธรรมหลงซาน ซึ่งเป็นวัฒนธรรมหนึ่งในยุคหินใหม่ตอนปลายของจีน ซึ่งวัฒนธรรมหลงซานนี้เป็นวัฒนธรรมที่สามารถพบเจอได้ตามพื้นที่ตอนกลางและตอนล่างของแม่น้ำเหลืองหรือแม่น้ำหวงเหอของจีนครับ สาม ค้นพบหลุมศพโบราณอายุกว่า สองพันเจ็ดร้อย ปี คณะนักโบราณคดีได้ค้นพบกลุ่มหลุมศพโบราณจำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบ หลุมในเมืองซานเหมินเสีย มณฑลเหอหนานทางตอนกลางของจีน ซึ่งเป็นหลุมศพที่มีอายุตั้งแต่ยุควสันตศาสตร์หรือยุคชุนชิว ราว เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ปีก่อนคริสต์ศักราช จนถึงยุคราชวงศ์ชิง ปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด โดยหลุมศพทั้งหมดนั้นตั้งอยู่ที่บริเวณสุสานซานโจเฉิงทางตะวันตกของเมืองซานเหมินเสีย โครงการขุดสำรวจโบราณคดีนี้ได้รับการดำเนินการโดยสถาบันวัตถุวัฒนธรรมและโบราณคดีเมืองสานเหมินเสียตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสอง โดยทีมโบราณคดีได้ค้นพบวัตถุประกอบการฝังศพมากกว่า สามพัน รายการ อาทิ หม้อสามขา หม้อ และจานที่ทำจากสำริด โดยเฉพาะชุดระฆังสำริดจากยุครณรัฐ หรือยุคจ้านกัว สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองร้อยยี่สิบเอ็ด ปีก่อนคริสต์ศักราช ที่ค้นพบเป็นครั้งแรกของเมืองซานเหมินเสียนอกจากนี้ยังพบหลุมศพจำนวน สองร้อยยี่สิบแปด หลุมจากยุควสันตศาสตร์และยุครณรัฐ ซึ่งมีการจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบและกระจายตัวอยู่อย่างหนาแน่น สี่ ค้นพบสุดยอดระบบจัดการน้ำในซากเมืองโบราณ ห้าพัน ปี คณะนักโบราณคดีของจีนค้นพบระบบอนุรักษ์น้ำที่มีโครงสร้างประกอบด้วยเขื่อน คูน้ำ และโครงสร้างชลประทานในซากโบราณสือเจียเหอ ซึ่งเป็นเมืองยุคก่อนประวัติศาสตร์อายุ ห้าพัน ปี และตั้งอยู่ในมณฑลหูเป่ยทางตอนกลางของจีน โดยระบบดังกล่าวใช้ประโยชน์จากแม่น้ำอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อการชลประทานและใช้เขื่อนป้องกันน้ำท่วม เพื่อประโยชน์ให้กับชาวเมืองและเกษตรกรด้วย ฟางฉิน ผู้อำนวยการสถาบันวัตถุทางวัฒนธรรมและโบราณคดีมณฑลหูเป่ยได้ระบุว่าซากเมืองโบราณขนาด สามร้อย เฮกตาร์ หรือราว หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ ถูกล้อมรอบด้วยคูน้ำที่ก่อตัวขึ้นจากแม่น้ำ ซึ่งเคยไหลผ่านหรือไหลอ้อมตัวเมือง ซึ่งการขุดค้นรอบใหม่เริ่มขึ้นเมื่อปีก่อน ขณะที่หูเป่ยเผชิญภัยแล้งรุนแรง ทำให้แม่น้ำและคูน้ำท้องถิ่นเหือดแห้งลง จนนำไปสู่การค้นพบเขื่อนของระบบแม่น้ำคูน้ำโบราณจำนวนสองแห่ง คณะนักโบราณคดีเชื่อว่าสือเจียเหอเป็นเมืองยุคก่อนประวัติศาสตร์ขนาดใหญ่และยืนยาวที่สุดทางตอนกลางของแม่น้ำแยงซี เนื่องจากมีการขุดพบสถานที่บูชายัญขนาดใหญ่ วัตถุหยกวิจิตรจำนวนมาก และถ้วยเครื่องปั้นดินเผาสีแดงที่ถูกผลิตเป็นจำนวนมาก เป็นหนึ่งในหลักฐานที่ยืนยันว่าการใช้น้ำในชีวิตของคนจีนนั้นมีมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ และการอนุรักษ์น้ำนั้นมีความสำคัญอย่างมาก เพื่อช่วยป้องกันการเกิดภัยแล้งและน้ำท่วมในภูมิภาคนี้ของจีนครับ ห้า ภาพฝาผนังในหลุมศพยุคราชวงศ์หยวน นี่คือห้องหลุมศพที่ถูกค้นพบถึงเจ็ดแห่งจากยุคราชวงศ์หยวนในปี หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด ได้ถูกค้นพบในเขตเกาซินของเมืองหยางเฉียนโดยคณะนักโบราณคดีในมณฑลซานซีทางตอนเหนือของจีน หลุมศพสามหลุมมีลักษณะเป็นห้องก่ออิฐพร้อมภาพวาดฝาผนังที่ชัดเจน ซึ่งช่วยการศึกษารูปทรงเครื่องเรือน เสื้อผ้าและธรรมเนียมการใช้ชีวิตของยุคราชวงศ์หยวนชัดเจนมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังปรากฏการบันทึกวันที่ไว้อย่างชัดเจนอีกด้วย ซึ่งหลุมศพเหล่านี้เป็นแหล่งข้อมูลสำคัญที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมของคนจีนในยุคราชวงศ์หยวน หก พบสุสานชั้นสูงพร้อมโครงกระดูกหญิงสาวอายุ สี่พัน ปี สถาบันโบราณคดีมณฑลซานซีทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีน เผยรายละเอียดของการค้นพบสุสานชั้นสูงในพื้นที่แกนกลางของซากโบราณสือเหมาที่มีการขุดค้นพบนครหินโบราณที่มีป้อมปราการขนาดมหึมาและโครงสร้างพื้นฐานสลับซับซ้อน รวมถึงวัตถุหรูหราและพีระมิดขั้นบันไดสูง สองร้อยสามสิบ ฟุต จากซากโบราณสือเหมาแห่งนี้อย่างต่อเนื่อง สิบ ปีที่ผ่านมา และจากการค้นพบปีที่ผ่านมาคือหลุมฝังศพแนวตั้งจำนวน สิบห้า หลุมที่มีอายุเก่าแก่ราว สี่พัน ปี นักวิจัยจากสถาบันระบุว่าหลุมศพมีขนาดค่อนข้างใหญ่และลึกกว่า หก เมตร ส่วนกระดูกด้านในหลุมศพน่าจะเป็นของหญิงอายุน้อย โดยเห็นได้ชัดว่าโครงกระดูกนั้นผอมบาง ฟันอยู่ในสภาพดีและกะโหลกไม่ใหญ่มากนัก ซึ่งบ่งชี้ว่าหญิงเหล่านี้มีอายุไม่เกิน สิบสามถึงสิบสี่ ปี ซากโบราณสือเหมาเป็นซากเมืองโบราณยุคหินใหม่ สร้างขึ้นเมื่อราว สี่พันสามร้อย ปีก่อน และถูกทิ้งร้างราว สามร้อย ปีต่อมาในสมัยราชวงศ์เซี่ย ซึ่งถือเป็นราชวงศ์แรกตามประวัติศาสตร์ของจีน เจ็ด พบซากคลังหลวงในนครโบราณลั่วหยาง สถาบันโบราณคดีสังกัดสถาบันสังคมศาสตร์แห่งชาติจีนหรือ ซี เอ เอส เอส เปิดเผยการค้นพบซากคลังหลวงจำนวน สองร้อยสี่สิบ แห่งภายในพระราชวังที่ซากนครหลวงโบราณลั่วหยาง มณฑลเหอหนานทางตอนกลางของจีน ซึ่งที่นี่เคยเป็นคลังหลวงตั้งแต่สมัยราชวงศ์เว่ยเหนือในราวคริสต์ศักราช สามร้อยแปดสิบหก ถึง ห้าร้อยสามสิบสี่ และเป็นสถาปัตยกรรมคลังโบราณระดับสูงสุดที่พบในจีนนับจนถึงปัจจุบัน ซากคลังเหล่านี้ตั้งอยู่ในพระราชวังซึ่งครอบคลุมพื้นที่ความกว้างจากตะวันออกสู่ตะวันตก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร และความยาวจากเหนือจรดใต้ หกร้อย เมตร ทีมโบราณคดีได้ดำเนินการขุดค้นกำแพงฝั่งตะวันออกของพระราชวังในปี สองพันยี่สิบสอง เพื่อสำรวจแผนผังทางสถาปัตยกรรมของพระราชวังเพิ่มเติม โดยหลิวเทาผู้นำทีมขุดค้นกล่าวว่าการค้นพบซากคลังช่วยเพิ่มพูนนัยยะทางการศึกษารูปร่างและแผนผังของราชธานีโบราณและแหล่งสถาปัตยกรรมคลังอย่างมาก ซากนครโบราณลั่วหยางเป็นราชธานีของหลายราชวงศ์จีนโบราณนานราว หกร้อย ปี และมีประวัติศาสตร์ยาวนานมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปี โดยมีการผสมผสานสถาปัตยกรรมแบบจีนและฝ่ายตะวันตก ซึ่งเป็นเมืองที่สำคัญในการค้าระหว่างจีนและอาณานิคมในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แปด พบฟอสซิล หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านปี เทศบาลนครฉงชิ่งทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนเผยว่าได้พบซากฟอสซิลซากดึกดำบรรพ์จำนวนหลายสิบชิ้นที่มีอายุประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านปีและมีขนาดและรูปร่างที่แตกต่างกันบริเวณสถานที่ก่อสร้างในอำเภออวิ๋นหยางโดยเจ้าหน้าที่สำนักการสำรวจทางธรณีวิทยาและแร่ฉงชิ่งจางเฟิงได้ระบุว่าหินชนิดนี้เรียกว่าหินปูนเปลือกหอยซึ่งเกิดจากการสะสมอย่างหนาแน่นของฟอสซิลหอยกาบคู่และการวิเคราะห์แสดงให้เห็นว่าฟอสซิลเหล่านี้มีมาจากยุคจูราสสิกตอนต้น เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นได้เปิดเผยแผนการจัดตั้งสถานีส่งเสริมความนิยมของวิทยาศาสตร์ใกล้กับสถานที่ดังกล่าวและการค้นพบนี้ถือได้ว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากต่อการศึกษาประวัติศาสตร์และสภาพแวดล้อมของฉงชิ่งและแอ่งซื่อชวนในอดีต